สวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อจิพามาเบิงขอกควายนะครับ
อืม
อ่าชื่อว่ายอดแกงฟาร์มนะครับ ผมพบกับนี่ครับของเจ้าของฟาร์มครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าหยังครับ
ผมนายศักดาวุฒิบุญปกครับ เจ้าของฟาร์มยอดแกงฟาร์มครับ
ครับชื่อเด่นชื่ออะไรครับ
สดครับ
น้องสดนะครับ ผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมนี่โอกาสดีนะครับได้มาเยี่ยมฟาร์มยอดแกงฟาร์มนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะพาไปชมควายนะครับหลายๆตัวของฟาร์มนี้นะครับ ผมมีตัวงามๆนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
โอเค
เริ่มตัวแรกเลยครับน้องสด
เอาแม่ใหญ่ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าเพิ่นจะหายจักหน่อย
ครับ
โอ
อันนี้แม่ทับทิมครับ
้
นี่ครับทิมวัดก็เป็นมาเป็นยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ไปขอแบ่งเพิ่นมาคือกันครับ จากห้วยเพิง เป็นควายเก่าจากห้วยเพิงครับ
อืม อืม เป็นค่อยก็จากหวยตัว
แม่น
หน้าเขาเปิดดีนะครับตัวนี้
ครับเพิ่งจะออกลูกเมื่อคืนนี้ได้
อืม ตัวนี้เป็นลูกตัวอะไรครับตัวนี้น้อยๆนี่
อืม
ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเนื้อ
โอ้ถอดเมื่อคืน
ได้ตัวแม่ตัวเธอครับนี่
ตัวแม่ครับ
อ
ตัวแม่ โอ้โห
ื ม
พอได้เฮ็ดแม่พันธุ์อีกจักโต
โอ้มันนะครับ คือจะมันก็ได้บ่แหงได้ช่วงนี้
แม่ทับท
แม่ทับทิมก็ใหญ่ครับนะครับ
ิม
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนี่ครับ
อืม
โอ้แม่กลางๆ พัฒนาไปเรื่อย
สุดยอดครับซอยสี่สิบหกลูกออกดาวเหนืออีกประเทศนี้ นี่ผู้ใดว่าถามเปิดราคาวันน้อยหน่อยๆนี่
ๆ ยังบ่มีแต่ว่าหมอท็อปมากก็เลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเถอะเนาะ
อืม
ลุกกันไหนอีละลุกลุกลุกขึ้นเร็วเร็วเร็วลุก
เอาเบิ่งครับ
อื
นี่ครับ ลูกดาวเหนือตัวแม่นะครับ
ม แข้งขาด้วยค่ะนี่
ออกมาขึ้นครับ
ออกมาคืนวันวันวันที่อะไรครับเมื่อคืนวันที่เก้าเนาะ
สองทุ่ม ครับ
วันที่เก้ากรกฎาคมหกสี่นะครับเพิ่งออกตัวนี้
อืม สูงจากเส้นเนาะเดี๋ยวกัน
ได้วัดความสูงได้เกิดครับตัวนี้
บ่ได้วัดครับ
ยังมันได้วัดนะครับใครอยากวัดก็มาวัดเบิ่งเอาเด้อ
น่าจะ น่าจะเจ็ดสิบอยู่ดอก
อืม
บ่ต่ำกว่า
แม่เพิ่นก็อ้างกันลึก
เจ็ดสิบเซนแน่นอน
ครับ
แม่ก็ยาวนะครับยาวหนาเขาเปิดดีโอ้สายใหญ่
อืม โครงสร้างใหญ่ อ่ะ ตอนนี้เพิ่นพักผ่อนกัน
ครับ เอาครับ
คักคัก
โอเคครับน้องสดเดี๋ยวครับมึงตัวต่อไปนะครับ
ครับ ออกออกมาข้างนอกเลย
ได้ครับ
เออ
อ่าตัวนี้น้องสดจะออกไม่เบิ่งข้างนอกนะครับ ตัวนี้
ตัวนั้นมันหายให้ถอย
มึงครับตัวนี้ ถือว่าโดดเด่นนะครับต่อมาในขอบ้
โอ สูง น้องโซดสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบครับ
นาน
น้องสดสูงร้อยแปดสิบครับ
อันนี้คือเทียบกับคนร้อยแปดสิบนะคะ
อ่ะสูงว่าเบิ่งข้างนอกดีครับ
เท่าหน้าอกละโอ้
ปีเครื่องครับ
ปีครึ่ง
อืม
ลูกสาวไผ่ทอง
อ่ะ
อืมตัวนี้ลูกสาวไปต้อง แม่เป็นแม่ตายในหูปะครับนี่
แม่อุทัยครับร้อยสี่แม่ร้อยสี่สิบแปด
แม่ ร้อยสี่สิบแปด
ก็เอามาพัฒนาให้กันครับ ว่ากระดูกแข้งขาเพิ่นดี
กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะครับ
หมอเป็นแม่พันธุ์นี้
นี่อ่ะ นี่เบิ่ง
มักตัวไหนครับตัวนี้ มักหมองใดที่สุดตัวนี้
มักกระดูกครับ
กระดูกนะครับ
แม่นครับมันมันก็
สร้างใหญ่ลูกสาวไผ่ทอง
อ๋อเบิ่งแข้งขาเพิ่นเด้อเบิ่งโอ้แต่สิอ่อนควายเพิ่นคักเบิ่งถ่ายเด้อค่ะบัดนี้
เบิ่งครับพี่น้อง
เบิ่งถ่ายควายเพิ่นโอ้อะ
อายุจักปีครับนี่
เกิดเดือนธันวาครับ
อันว่า
ปีหนึ่งประมาณปีครึ่ง
ประมาณ
ครับ
ครับครับปีครึ่ง
ปีแปดเดือนนี่แหละประมาณ
นี่คือควายปี
ปีเจ็ดเดือนไปเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือนแปดเดือนนะคะอ๋อ
งามนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่บล็อกแม่รักอนาคตตัวหนึง
ครับเอามาไว้พัฒนาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ตัวหนึ่งครับ
เปิดบ่ค่ะนี่
ก็มีคนมาขอเปิดอยู่ก็เลยบอกว่ามันหน่อย
อืมมันหน่อยมันหน่อย
ใครอยากใครอยากมาถามเปิดก็มาเด้อครับเด้อหาเจอแต่ราคาเป็นหลักการเปิด
แต่ว่าคันได้ราคาก็อาจจะแบ่งปันก็ได้ครับ
อืม
อ่าลองมาถามมึงครับ
แบ่งปันกันพัฒนาพัฒนาคือกันคือเก่า
น้องมัน น้องเพิ่นบอกไงครับใครอยากเข้ามาก็มา
สูงเท่าไหร่นะคะตัวนี้
ร้อยสี่สิบแล้วครับ
อ๋อร้อยสี่สิบ
เอาเบิ่งนะครับควายปีคือตัวร้อยสี่สิบบ่ธรรมดานะครับ
อ๋อ บ่ธรรมดาแล้วนี่ อันนี้ได้ได้มาจากไหนนะคะ ได้มาจากใครนะ
ไปขอแบ่งกับน้องอยู่อุบลครับ
น้อง
น้องน้อง
น้อง
อยู่
ชื่อว่าน้องหยัง
มอดนะ
อันลื่นเรื่องฟาร์มนะครับ
อ๋อน้องมอดแม่นบ่
น้องน้องมอดนะครับ
แม่นครับ
อ๋อ น้อง
น้องมอด
น้องมอดลื่นเริงฟานนะคะ
ฟาร์ม
เอามาเดือนมีนาครับ
อันนี้ อืม
ใหญ่ไว้นะครับตอนมาที่แรกบ่
แม่นน้อยๆหนึ่ง
บ่ใหญ่ปานนี้ปที่ข้าวเดียวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
สามเดือน
อ
สี่เดือนื
ม
มีน้ำ
ครับยอดหนาหนังหนาขาใหญ่
ครับ
อัตรา
ก็เลยเออ
ครบนะครับ
ก็ค่อยมาใส่คองำรอๆเอา
โอ้ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนตัวนี้
ชัดเจนครับ สายพันธุ์ชัดเจน
ไปค่ะ
ถามมึงได้พี่น้องเพื่อจะสนใจ
มาเยี่ยมชมได้ครับ
ตัวนี้เคยผ่านการประกวดไหมเนี่ยน้องเออ
มาเยี่ยมชมได้
ยังบ่เคยครับ
อ
ไปืซื้อมากะโควิดมากะเงียบมาเลย
ม อืม แต่ว่าเนาะคือจังเพิ่นฝึกมาแหละ
ครับ
เพิ่นเชื่องเพิ่นหยังอยู่
นิ่งดีอยู่ครับ
อ๋อ
เออตัวข้าไหมโอ้ใจเย็นลูกใจเย็นตกใจ
โอเค
เออข่าวใหญ่ครับ
แข้งขี้เพิ่นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก
อ่ะ เฮ้
ไปดูตัวต่อไป
ย
โอ้
นาคักตันคัก
เออซีออนควายเพิ่นเป็นไง
แข้งขาเป็นไงพี่น้อง ต่อไปเป็นตัวที่เข้ามานะครับตัวนี้
ต่อต่อไปเป็นตัวเด็ดเลยตัวนี้
อะไรของขอกนะครับ
ที่เด็ดนางงามครับ
เด็ดเด็ดเด็ดทุกตัว แต่ว่าตัวนี้มาก อ่า นางงามนะคะ เนี่ยนางงามอะ
จะออกมาเตรียมโฉมนางงามนะครับ มาแล้วครับ โอ้
อ๋อ
เบิ่งครับพี่น้องผมครับตัวนี้ชื่อว่าไงครับตัวนี้
น้องสร้อยสุวรรณครับ ลูกบิ๊กอุทัย
น้องสอยสุวรรณนะครับ ลูกบิ๊กอุทัยนะครับ
สองปีสองปีครึ่งสองปีเจ็ดเดือนครับ
สองปีเจ็ดเดือน
สองปีเครื่อง สูงอะไรครับน้องน้องสอยตัวนี้ ความสูง
น่าจะร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสาม
ป้า
แม่เป็นสายเพชรอุดร
ด แม่สายเพชรอุดร
หางามเลยนะครับ หางเป็นพวกงามเลยใช่ครับ
พ่อพ่ออีหยังก่อนค่ะนี่
งาม
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยเบิ่งขาแข็งเบิ่งขาแข็งโก้เทียบขาโก้เทียบขากันน่ะอ๋อคือขาแข็งใหญ่มากเลยนะค่ะ อัตลักษณ์ชัดเจน
นี่อยู่ครับ
ครบ
แดงครบแล้วนะ
อันนี้ได้มาจากกัน
ตอนนี้ไปขอแบ่งเพิ่นมาจากกันสารคามครับ
อืม
ไปเห็นตอนไหนครับ
แบงค์ไหม
ตอนที่แบงค์ตัวนี้มา
ตอนเพิ่นเอาไปงานประกวดอันร้อยเอ็ด
อืม
อืมไปคอยนั่งงานประกวดละเอียด
แม่นครับ ก็เลยถามราคาเพิ่นก็เลยคิดมากก็เลยนำไปบ้านเลยครับ
โอ
อืมมารับได้ตัวนี้
้
งามครับนี่แหละ
เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้พัฒนาคือกันครับ
งามของขอบ
อ่าเบิ่งหน้าชัด
เอามาวังปีใหม่
อืมเราสดเปิดราคาบนนอกตัวนี้ซอยน้องซอยดิ
คัน มีผู้มักกับแบ่งคือกันครับคันราคาได้กัน
เออ
ๆอ่า
มาคุยเบิ่งซะก่อนบอกบ่ยากดอกครับน้องซื้อบอกบ่ยากดอก
มาคุยเบิ่งก่อน
มาเบิ่งตัวจริงก่อนครับ
มาคุยเบิ่งก่อน เจ้าของฟาร์มเพิ่นใจดีใจดีจ้ะเว้าน่วงหัวมวน
ครับ
มาเล่นมายามกันก่อนเนาะค่ะ
แม่นครับใกล้ไกลกับแวะมาหากันก่อนครับ
โอ้ยเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายเพิ่นก่อน โอ้งามงามงาม
อัตลักษณ์ครบครับ แข้งขาก็ใหญ่ครับ
ให้กินจังใดเนาะค่ะนี่ขึ้นอวบขึ้นอันแท้
กินตอนเช้ากับตอนแลงครับกลางเว็นนี่นอนอย่างเดียว
เอ้า
เบิ่งหางพี่น้อง
ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา
ครับครับถ่ายก็กลมบักหน้าตัดพุ่นแหล้วครับตัวนี้
อืม สุดยอด
สูงยาวสูงยาวเขาดีอัตลักษณ์ครบนะครับ
เอาให้ครบ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อออกหนองขาวครบนะครับตัวนี้เอาครับเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปด้วยครับเด้อ
ซุ่มนั่นอยู่ขอกยื่นจักหน่อย
นี่ครับอะไรน้องสร้อยสุวรรณนะครับอืมเริ่มดีใจนะครับเดี๋ยวออกมาเราขอบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเบิ่งถัดไปนะครับของขอบนี้ นี่อยู่นี่มีทั้งหมดจักตัวครับน้องสด
เจ็ดตัวครับ
โอ
เจ็ดตัวนะค้รับนี่แม่หนึ่งแม่หนึ่งเป็นแม่ใหญ่กันนะครับ
โอ้
นี่มีลูกน้อยว่า
บ่เอาออกเลย
จับได้อยู่บ่น้องสด
จับได้อยู่โอเค
อืม
โอ้
มามามาโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณท่านกัน
เอาทางไหน
คุณครับ
อืม
โอ้
นี่ครับอีกแม่หนึ่ง
โอ้
น้องสดตัวนี้ซื้อซื้อบ้านไหนครับตัวนี้
คือแม่พ้อยครับ
แม่พ่อย แม่พ่อยนี่
โอ้
พอดก็เป็นมาเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ขอแบ่งมันมาจากอันอำเภอห้วยเพิงนี่นะครับกาฬสินธุ์เฮานี่
อืมโอ้ใหญ่เนาะครับสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่ได้เคยวัดบ่
ตอนแถวที่แหลมร้อยสี่สิบเจ็ด
อืมถือว่าใหญ่กว่านั้นแล้วบ่ตอนนี้
ห่วยทำไม
มันก็อยากยืดจักหน่อยอยู่
เอ้าไงเดี๋ยวได้นี่
ครับกับลูกเบิ่มละลูกใต้เพิ่น
โอ้ลูกชายเป็นลูกเบิ่มพันล้านบ่ครับ
แม่นครับ
อืมมีผู้มาเปิดราคาไว้เนาะตัวนี้
อืม
ยั่งครับ
ต้องทดเบิ่งแบ่งว่าตัวนี้
<laughs> ว่าจะเก็บไว้เป็นแม่บอกครับ
อืมโตโตลูกเบิ่มไหมครับต้องทดแบ่งบ่
อ่ามีผู้มักกับแบ่งอยู่ครับ
แบ่งนะครับ
เออ
แบ่งไปคุ้มฝูงก็ได้ครับคุ้มใดคนแม่หลายๆ
อื ม
นี่แหละครับพี่น้องว่าเบิ่งเด้อ
เบิ่งแม่เพิ่น เบิ่งแม่เพิ่นก็เนาะอันนี้
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเนี่ยสองอ่องอ่า
เพิ่นนอนตม
เพิ่นเนาะตมที่จริงอัน
เพราะมันจืน ฝนตก
มานี่เพิ่นขาวอุ่นลุนเลยเด้อค่ะ เพิ่นขาวขาขาว เชื่อง เป็นตัวที่เชื่อง
ลูกเพิ่นได้หกเดือนครับ
เนาะ อืมเนี่ย
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งลูกเบิ่มครับหกเดือนกับลูกเป็นลูกของแม่พ่อยกับเบิ่มพันล้านนะครับ
แม่พลอย แม่พลอย
แม่พลอยกับลูกกับพ่อเบิ่มพันล้านออกมา
อืม
เป็นตัวนี้นะครับ
โอ้ย
อายุหกเดือน
ป้าด
ใครมักก็มาคุยกับน้องสดด้วยครับ อยู่ยอดแกงฟาร์มนะครับ
ยอดแกงฟาร์มนี่อยู่ไสกันเขาบอกว่า ยอดแกงฟาร์มก็อยู่ตำบลยอดแกงเนาะอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ แม่นครับ
อ่าเดี๋ยวสิให้เบอร์ติด
พิมพ์มาเลยครับว่ายอดแกงฟาร์ม
อืม
ควายงามครับ
ยอดแกงฟาร์มควายวามอ่ามันจะมีพิกัดบอกอยู่แล้วค่ะ
พิมพ์มาเลยครับ แม่น
แล้วก็เดี๋ยวจังได้สิทิมเบอร์ไว้ให้เนาะเพื่อใครอยากกัน สนใจอยากมาเยี่ยมมาชมเนาะเอาสดเนาะ
ครับ มาชมได้
เบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังครับน้องสด
เออ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
เก้าห้าหกเก้า
เก้าห้าหกเก้านะครับผม
ครับ
ใครสนใจครับ
กล้วย สายพัฒนาครับกับบ่ได้ใหญ่อยู่ของเพิ่นดอกแต่ว่าเราก็พอเลี้ยง
อืม อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พัฒนาไปได้
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
แต่บนใหญ่ผมก็ว่าใหญ่อยู่ครับของตรงสดมีตัวงามนะครับใครอยากมาเยี่ยมชมก่อน
ครับยินดีต้อนรับครับ
มานะครับ
อ่ะเบิ่มบัดนี้
นะครับ
ลงมาแหม่ลงมาแหม่
ลงไปตัวตัวนี้ลูก
อ่า
อ่านไปแล้ว
ตัวนี้ขนาดลงมาบอกมาสิเด้ออะอะอะบ่สนใจเลย
เอาไปยังครับสดเอาเลี้ยวไฟเข้าไปได้เลยครับ
ไป
กาสิมีผู้บริหารสองคนนะคะ มีพี่กอบกับน้องโซดนะคะ แต่ว่าพี่กอบนี่เพิ่นบ่ค่อยอยากออกกล้องดอก ก็เลยส่งตัวแทนมานี่
มาแหม่มาแหม่มาแหม่
เนี่ยลูกชายหน่อยเพิ่น
แข้งขาใหญ่นะครับ
บอกอีดีก็มีแต่โตงามๆเนาะมีแต่โตโอ้เพิ่นดูแลดีค่ะคันสิเบิ่งคอกเบิ่งหยังนี่แฮงบ่มีขี้คอกขี้ควายเลยเด้อจะบอก ตอนแรกนี่ก็ยุงบ่ค่อยมีปานใดสะอาดนะคะคอกเพิ่นสะอาด อันนี้ได้ฉีดวัคซีนฉีดยังบ่คะน้องซน
ฉีดอยู่ครับ ถึงอันนั้นเราก็ฉีดให้หมอมาฉีดให้นะปากเท้าเปื่อยอีกประมาณเดือนก็สิได้เริ่มฉีดแล้วครับ
อืม อืม อืมเบิ่งเบิ่งลมลื่นโอ้สีอ่อนค่อยเพิ่นมาของนี่จะบ่ผิดหวังค่ะ บอกเลย อ่าแม่พลอย เอาตัวนั้นด้วยค่ะตัวนั้นด้วย
ตัวนี้ก็บ้านบ้านครับควาย
ไปซื้อมาพัฒนาเนาะอืม
แม่นครับ
อืม
สองเบิ่มคือกัน
อืม
จื้นคอกจื้น
อะบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เลี้ยงยาก ครับ
ไปรอบนอกก็ได้ อันนี้ก็ซื้อมาพัฒนาได้ค่ะนี่
สายบ้านบ้าน
อืม
ใส่พ่อดีๆมันจะเป็นจั่งใดลูกมันออกมา
อืมหากลับมาเบิ่งเนาะ
ครับ
พัฒนาการไปอ้อโอเคอยู่ที่นี่ อ่าสร้อยสุวรรณ
งามครับมีตัวแบบที่เด็ดนะครับของเพิ่น
ขึ้นแล้วแหละรอผสมคือกัน
อืม
ให้แก้วเพิ่นขึ้นเต็มก่อน
เคยผ่านสนามมาแล้วนะคะนี่เคยผ่านสนามมาแล้ว สวยสง่า
อะไรครับตัวนี้
อันนี้ อืมเบิ่งของเพิ่นบ่แม่นอ๋อ
สะอาดสะอาดนะครับ สุขาภิบาลพอดี
อืมหลอดไฟกับหลอดไฟเหลืองเนาะอืมคัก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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าของเพิ่นอีกคนหนึ่ง
เพิ่นบ่อยากออกกล้อง
ให้ล่ะเจ้าของอีกคนยกมือบ๊ายบายนะ <laughs> นี่แหละค่ะ ผู้บริหารอีกคนหนึ่งพี่กอบบ่อยากออกกล้องหรอกเพิ่นว่าเพิ่นขี้ไล่มื้อนี้
แต่ว่าต้นปีหน้าอาจจะย้ายอยู่ครับ
ไปหมดได้บอก
แม่นครับสิได้ไปเฮ็ด ว่าจะไปเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังอย่างดี เพื่อเราได้ขยายแม่พันธุ์ออกไป
อืม
ต้นปีหน้า
อยู่นี่พื้นที่มันแคบครับ
เอามีแผนสิไปไสนี่
ไปเขื่อนลำปาวครับ
ไปเขื่อนลำปาวพู้น
โอ้
ประมาณต้นปีแม่นครับ
สิย้ายฟาร์มแล้วบ่ยะนี่ โอ้
เพื่อได้เอาเข้าแม่พันธุ์เข้าจักสองสามตัวอยู่พู้นมัน
สิย้ายแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวถ้าย้ายไปจะไปอัพ
เนื้อที่มันหลายเราก็จั่งค่อยไปยามกันคือเก่านั่นล่ะแม่นไปอยู่พู้นก็ได้
อ๋อ โอเค คือเก่าคือเก่าไปยามกันคือเก่า
โอเคไปหาไปอัปเดตคือกันนะครับ
อืม
อยู่พู้นมันทำเลดีนะครับ
อืม
อยู่นี่มันพื้นที่มันน้อยเนาะ เราก็เลี้ยงได้ส่ำจัดสรรเราก็ได้ส่ำนี้
อืม
แต่อยู่พู้นก็ได้ปล่อยแทะเล็มแหน่
เราอยู่พุ่นมันติดน้ำเนาะ
คอกมีหญ้ามีหยังแหน่แม่นครับ
อืม อืม
พู ภูมิทัศน์มันดีกว่ากัน
ครับ
มีสูตรอาหารบ่นี่สูตรอาหารอิหยังเกาะ
สูตรอาหารเราก็ใช้ อั่น CP ล่ะครับ
อืม
21ของวัวนมให้กินยามมื้อแลงตัวละสองถ้วย
อืม
เสริมหญ้าก็หญ้ากับเฟียงมาเป็นหลัก หัวอาหารเราก็เสริมไป
อืมนะกับเฟืองเฮาที่ปลูกนั่นแหละเนาะแม่นบ่น้องสด
ก็ให้พักผ่อนหลายหลายนั่นล่ะ
อืม
ครับ
กินแล้วก็นอนวัน
อื
วัคซีนของโซติดเนี่ยนะครับปากเท้าเปื่อย
ม
แม่นปากเท้าเปื่อยคอบวมครับ
ข้อบวม
แล้วก็พยาธิแหน่ บำรุงแหน่ครับ บางเทื่อสามสี่เดือนเราก็ฉีดเทื่อหนึ่ง
อืมนี่ก็ควายก็สุขภาพดีนะครับ
แม่นครับ
ได้วัคซีนยาครบ
โอเคโอเค
ครับ
โอเค
อันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับ ผมของ
ครับ ก็
ยอดแกงฟาร์มครับเราสนมีอย่างเสริมมาอีกไหมครับ
จักสิว่าจั่งใด
ครับเดี๋ยวมีอย่างมาอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมมาเยือนที่เก่าก็ลงสดใหม่นะครับ
ครับ
ผมเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเอามาอัปเดตกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ